สวัสดีครับพบกับครัวบ้านๆกับทีมงานเสียเส้นครับวันนี้จะไปเสาะป่านะครับตามกัน
ดอกควายเนี่ย
ควาย เนี่ยครับ นี่มาคุดไส้เดือนนั่นนะครับ
สั่งเขากัน เกี่ยวเล่าผมอยู่นี่
หน้ารถเนาะ
นี่มา
เฮ้ย นัด
เติมก่อนครับ
ใบอะไรไม่รู้ครับ
ไปจากไอ้เหี้ยผมโอ้โห
ขว้างขว้างกินไปเลย เติมเติมครับเติม
นะครับ
เอ้ย
ก่อนจะลงน้ำครับ ก่อนจะลงน้ำเขาก็แก้กำนะครับเนาะ
เอา
แก้หนาวครับ จำ
เนินกำ
ง่ายหี
อืม
เออ เอ้ยขนลูกอีเหี้ยแท้ได้กินแล้วขนลูก
ไปหาเอาเออ
ไอ้ ไอ้
มาลาลาลา
อืม
ไอ้ ไอ้ เชี่ย
หวานเจี๊ยบ
เอ้ย
เออผมพอมัน
เฮ้ยคิงเท่ากัน เฮ้ย เท่ากัน
ดูคนเหนื่อยๆได้อ่ะ
อืม
อืมขมปิ๊ปี อืม
หานี่อมเหล้าก่อนเดี๋ยวเหลืออมเหล้าไปนะ
อ่า เฮ้ยตัวแรกครับ ปลาดุกครับ
เออแน่นจน
จะได้ไหมเนาะ
มัน
รู้เรื่อง จัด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  เติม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  เติมเติม อ้ายฮอนต้องปะฮอนต้องขนาด หนาวะ
ดาว
ใส่ผมเนินใส่กัน เออบนเนินฮอนต้องหมดปะ
พ่อแง่ว
เออ
อะไรกินขนมปังมากพี่ไง
มามา อ้าย เอ้ย ยิงปลาครับยิงปลาครับ นักดำยิงนะครับ นี่นักนักดำเรามีสามคนนะครับแต่อีกคนไม่ลงครับไอ้น็อตไปได้ไหม
ดาว
ฮะ
ดาว
นี่โคตรหนาวครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ มาแล้วครับโอ้โห
นับสองนับสอง
โอ้โห สองแต้มครับ ครับ ปลาดุกนะครับ ครับ
หนักอยู่ ไอ้ไอ้ไอ้แก้หนาวแก้หนาว
ฮะ
แก้หนาว
มา ยอดอีกาคนเซอร์ไป เดี๋ยวขอน้ำก่อนบก
เออ
แก้หนาววะ
แก้หนาวแก้หนาว
ขอบคุณครับ โคตรหนาวครับ
เอาละเอาละเอาละ
นี่เสือเป่า
เดี๋ยว เฮียแม่งหนาววะ
เออ เออ
มันเจ็บ ไปนั่นแก
ไอ้ จับเบ๊ะ หวานเจี๊ยบ
ยอด ตัวใหญ่ครับ
หวานเจี๊ยบ
มามา เฮีย ได้อยู่วะ แม่นอนได้ใหญ่กว่ากู
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ไม่เอาคุณหยองก็
มันนี้เมา
เอาบอกอ่ะ
ไม่เอาคุณหยองก็
เดี๋ยว
ไม่ได้จะต่างไงถึงเนี่ย
เมาเมาเมา
เดี๋ยวได้ป่าเนาะไปดู ตัวนี้ยิงอ่ะไปดูไง
นี่นี่ โอ้โคตรเฟี้ยวน้อง เฮ้ยไอ้นั่นเอา
เดี๋ยวกูแก้
โคตรเฟี้ยว โอ้ย
เออจี้คนยิงเลยไก่หน้าวะ
เอา เอาห้างกันนะ
อืม
เติม
ใจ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 
เติมเติมเติม
อืม
หนาวหนาว หนาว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 
ผม
ครับ
น้ำเปลี่ยนนิสัย
กินเหล้าเสียกิริยามารยาท
มูมวน
อ๋อ
กินแล้วไม่มีสติ
ยกทีกันยกสติพาอย่างยกเอ้าอืม เอ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ควาย ขนลุกหมด อย่างนี้เนี่ยอย่าง
ที่ส้มที่หมา
มา ของจริงของจริง
เสร็จสิ้นภารกิจครับวันนี้
อืม
เหล้าขาวกับปลาครับ เดี๋ยวจะไปลาบกันครับเมนู
ได้เยอะ เมนูแรงนี่ครับ ลาบปลาครับ
ตีแน่ๆจีก่อน
นั่นนี่ เสียนกำลังดังไฟครับ
ปั๊มเลยจ้า นี่ยิ้มหวานยิ้มหวานนะเนี่ยเราอะ สาวเซเว่น